ฮึบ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  <laughs> มันอยู่อะไรกันตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ไม่เอาแบบนี้เจอไมเคิลแน่นอนบอกเลย 100% ไอเฮดมากเลยอ่ะ ไม่ใช่อะไรนะ จำทางไม่ได้ เห็นอีกาแล้วแบบหมออีกาหรือเปล่านะฮะ หมออีกาจะมาหรือเปล่า เห็นไฟกระพริบแบบผีเฟดหรือเปล่านะฮะ แมวมอง อุ้ยตัวเลื่อย โอ้โห I hate you แป๊บนึงนะคุณแคทแป๊บนึงนะ Home Sweet Home ตัวอะไรน่าเล่นจะซื้อ ตอนนี้ meta นะคะเป็นตัวผู้ชาย4ตัวที่เป็นตัวละครชายส่วน ผีตอนนี้ meta เป็น HRK นะครับแล้วก็เบลครับ พายคนเล่นน้อยลงครับพายคนเล่นน้อยลงมากแทบไม่เจอแล้วนะหลังจากที่มีการปรับสมดุลไปนะครับ แต่มันมีคนเล่นอยู่ไหมว่ามันก็มียังมีคนเล่นอยู่นะไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะ แพทนี้เป็นแพทของผีเดินตีครับ ผีเดินตี ส่วนเซอร์ก็แน่นอน F4 ผู้ชาย4คนนะครับ ก็ meta คาดว่านินการมา ก็คง โดนดันขึ้น meta เหมือนกันเนาะ คาดว่านะครับ เพื่อนไปช่วยเปล่า ผมไม่ไปนะผมจะปั่น เดี๋ยวผมค่อยไป แล้วผมก็จะมีแต้มช่วยเพื่อนไงประเด็น ค่อยไปเฟส2มีโบแต่ไปช่วยงงนะ ผมไม่ชอบตัวนี้อ่ะมันเลื่อยอ่ะแล้วแบบตายได้เลยอ่ะตายหน้าตะขอได้เลยอ่ะ น่ะเห็นปะ เห็นปะ หรือว่าผมต้องเข้าวะแป๊บนึง นั่นไง ก็ถึงบอกแล้วมันเป็นตัวที่แบบตายน่าจะขอแน่นอนมันเลื่อยมา เดี๋ยวก็ตาย ต้องหลอกให้มันใช้เลื่อย ไป 3คนเนี่ยมาช่วยแบ็คแคทคนเดียวรู้ตัวเปล่า มีลุกเองกันไปเนี่ย ไม่เอาลุกเองมาไม่มีอ่ะไม่มีเลย ไม่มีเลย ไม่มีเลย ตาย ตาย ตายหมู่ สุขิตในวันที่ดือ จบแล้วแหละเดี๋ยวผมไปนอนด้วยฮึบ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  ฮึบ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  มันอยู่อะไรกันตรงนี้เนี่ย ฮึบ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  ผมต้องดิ้นแป๊บนึงผมต้องคานไปให้ไกลตะขอที่สุด ผมต้องคานไปให้ไกลตะขอที่สุด เอาล่ะ แล้วผมจะได้มีสิทธิ์ดิ้น นะครับ เอาล่ะมาเก็บเร็วมาเก็บเร็วมาเก็บผมเร็ว ผมเตรียมแล้วผมเตรียมปุ่มไว้แล้วแล้วผมเตรียมดิ้นแล้ว ผมจะต้องเป็นฮีโร่ ฮีโร่ ผมต้องเป็นฮีโร่ กีตาร์ฮีโร่ เคยเล่นเปล่า ดิ้นดิ้น โอ้โหตะขอตรงนี้ให้ตาย เล่นตาใหม่ก็ได้ เล่นตาใหม่ก็ได้ นี่ โอ้ โอ้ย โอ้ย ฮีโร่ เป็นหมาเลยตอนนี้ ร้องไห้ยังหมา บ้า คอนเทนต์เล่ คอนเทนต์ คอนเทนต์